มาดูนะคะหลังจากที่จีนเปิดประเทศแต่ละประเทศในอาเซียนขยับขยายกันยังไงนะวันนี้พามาดูที่บาหลีของอินโดนีเซียบ้างค่ะตอนนี้ต้องมีการขอเครื่องบินตรงเข้ามาที่บาหลีเพิ่มแล้วเพราะคนเที่ยวกันเยอะจริงๆนะคะ
อืม ใช่
ในฝั่งของ businesstimes.com ของสิงคโปร์รายงานค่ะว่าอินโดนีเซียเนี่ยเตรียมที่จะยื่นขอให้มีเที่ยวบินตรงจากปักกิ่งเซี่ยงไฮ้และก็กวางโจวบินตรงเข้าไปยังบาหลีนะคะที่สนามบินเดนปาซาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าจีนเปิดประเทศแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามากันเยอะเลยนะคะซึ่งประเทศในอาเซียนค่ะได้เปิดรับนักท่องเที่ยวจีนกันคึกคักทีเดียวคุณผู้ชมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงตรุษจีนนะคะโดยบาหลีเป็นหนึ่งในปลายทางการท่องเที่ยวที่คนจีนสนใจถ้าเข้าไปใน
อืม
TikTok นะพี่เหน่งเราจะได้เห็นนะมีคนทำคลิปการท่องเที่ยวเชิญชวนไปที่บาหลีกันเยอะเลยเหมือนกับที่หลายๆเมืองในอาเซียนด้วยนะคะ
อืม ใช่ ใช่ และใน TikTok ของชาวจีนที่ออกมาเที่ยวนอกประเทศกลุ่มแรกนี่เขาบอกว่ายังเล็กนะยังน้อยอยู่มากที่ออกมาช่วงตรุษจีนเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาบอกว่ามีแต่ข่าวดีๆที่ยินดีต้อนรับอ่ะคนในอาเซียนเนี่ยเขาบอกว่าคนจีนเนี่ยชื่นชมมากเพราะว่ามีเมืองไทยเป็นตัวอย่างเนี่ยแบนเนอร์ที่ทำนะบอกว่าโอ้ขอต้อนรับคนจีนกลับบ้านโอ้โหใครๆก็บอกว่าตอนนี้ที่บาหลีนะทำเหมือนกันเอาคนไปรับเอกระเลิกเลยที่สนามบินเพราะมันเป็นความประทับใจนะคะคนจีนก็เลยเผยแพร่ไอ้พวกคลิปต่างๆเนี่ยส่งต่อส่งต่อกันไปนะคะเขาบอกว่าตอนนี้สายการบินของอาเซียนหลายแห่งนะอย่าง
เออ ค่ะ ยิ่งใหญ่เลยค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
Lion Air Batik Air นะคะรวมทั้งสายการบินของจีนเนี่ยได้เปิดแล้วเปิดเที่ยวบินไปยังเกาะบาหลีแต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะคะทางบาหลีเขาต้องการบินตรงมากขึ้นนะคะทางด้านนายไอวายันคอสเตอร์ผู้ว่าการเกาะบาหลีบอกว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากเดินทางไปบาหลีแล้วนะตอนนี้แต่ว่าเป็นการเดินทางแบบเช่าเหมาลำของสายการบินไลออนแอร์นี่แหละจากเมืองเซินเจิ้นนะคะนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มแรกที่เข้าบาหลีนะก็มีจำนวน
ค่ะ
210 คนใกล้เคียงกับที่มาประเทศไทยเลยนะตอนนั้นซึ่งมาในช่วงตรุษจีนนั่นเองนะคะก็เป็นคนจีนกลุ่มแรกเขาบอกที่เข้าบาหลีในรอบ3 ปีอ่ะโอ้โหต้องคิดถึงทะเลบาหลีนะตอนนี้ต้องไปแล้ว
อืม ใช่ค่ะ ค่ะก็นักท่องเที่ยวจีนเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่สำคัญสำหรับอินโดนีเซียไม่น้อยเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงก่อนที่จะเกิดการระบาดโควิด
อืม
-19 เนี่ยนักท่องเที่ยวจากจีนก็นับได้ว่ามีสัดส่วนมากถึง1ใน5ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดนะคะที่เข้ามาที่บาหลีค่ะโดยที่ในปี 2561 ชาวจีนเดินทางไปท่องเที่ยวที่บาหลีมากถึง2,100,000 คนนะคะในปี 2566 นี้ค่ะรัฐบาลอินโดนีเซียเขาก็เลยตั้งเป้าว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากจีนเดินทางเข้าไปที่บาหลีได้มากถึง
อืม
250,000 คนเลยค่ะ
ใช่แล้วนี่ก็คือน้อยกว่าเรานะเราตั้งเป้าเยอะกว่านี้เยอะนะของนักท่องเที่ยวจีนนะคะซึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีเที่ยวบินตรงจาก
ค่ะ
15 สายการบินนะคะในช่วงปีก่อนโควิดนะจาก 20 เมืองของจีนนะบินเข้าบาหลีซึ่งก็คาดว่าในปี
อืม
2566 นะกลุ่มสายการบินเหล่านี้แหละจะเพิ่มเที่ยวบินเข้าไปในบาหลีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอาเซียน Plus ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ